ฟุตบอลช้างยูแชมเปี้ยนส์คัพ 2024 เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว เกมนัดที่ 4 วันนี้มีให้ติดตามกันในหลายสนาม จะมีคู่ไหนกันบ้างมาติดตามกันครับ เริ่มต้นที่คู่บ่าย 2 โมงที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิต เกมในกลุ่ม B มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์พบกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เกมนี้ราชมงคลรัตนโกสินทร์จัด 11 ผู้เล่นตัวจริงนำมาโดยอลงกรณ์ทองเกลี้ยงกัปตันทีม อดีตดาวรุ่งจากราชวินิตบางเขน เซนเตอร์คู่เป็นวรเมธแสงสุรี และฮิรันโปสักบุตร โดยมีอดิศรหวันเตะ และสรายุทธคำมุงคุณคุมแดนกลาง ขณะที่ม.กรุงเทพธนบุรีนำทัพมาโดยเฉลิมพัฒน์พลอยแหวนรัตนายืนเฝ้าเสา เจมส์ปกรณ์ฟลอร์คอนเนอร์ วงศกรแสนลือชา และวิภูคชวงศ์คุมแดนกลาง ขณะที่หน้าคู่เกมนี้อิทธิพลนนท์สิริมาแหวกแนว เมื่อใช้ธีรพัฒน์เล่าหบุตรกองหลังจากเมืองทองยูไนเต็ดยืนกองหน้าคู่กับองศาสิงห์ทอง ครึ่งแรกเป็นฝั่งม.กรุงเทพธนบุรีเปิดเกมเร็ว โหมบุกอย่างหนัก โอกาสเข้าทำหลายจังหวะ แต่ราชมงคลรัตนโกสินทร์ยังต้านทานไว้ได้ กระทั่งนาทีที่ 38 เป็นปฏิภาณชัยโพเทพ แข้งของม.กรุงเทพธนบุรี เปิดบอลด้วยเท้าซ้ายจากด้านข้างกรอบเขตโทษ บอลลอยมาเข้าศีรษะขององศาสิงห์ทอง ยืนโล่งๆคนเดียวได้โขกบอลเข้าไปเต็มๆ เป็นประตูของม.กรุงเทพธนบุรี ออกนำราชมงคลรัตนโกสินทร์ 1-0 และเป็นประตูเดียวในครึ่งแรก เริ่มครึ่งหลังทั้งสองทีมยังผลัดกันรุกและรับอย่างสนุก จนในนาทีที่ 71 ราชมงคลรัตนโกสินทร์มาได้ประตูตีเสมอ 1-1 จากจังหวะผ่านบอลของพิชชากรเพชรเกตให้กับปารเมศเจริญพิทักษ์ตัวสำรองได้ลองยิงโด่งบอลจากนอกกรอบเขตโทษ บอลลอยมุดลงหน้าต่างปากประตูเป็นประตูตีเสมออย่างสวยงาม หลังจากตามตีเสมอได้ ราชมงคลรัตนโกสินทร์อาศัยความสดของผู้เล่นได้ทีเร่งเครื่องต่อเนื่อง นาทีที่ 77 ปรเมศเจริญพิทักษ์วางบอลยาวทะลุกองหลัง และเป็นพุทธิชัยสืบนุชตัวสำรอง วิ่งสอดเข้ามาหลุดเดี่ยวได้ดวลกับผู้รักษาประตู ก่อนจะยิงด้วยเท้าซ้าย บอลพุ่งเข้าเสาแรกพาราชมงคลรัตนโกสินทร์พลิกแซงนำม.กรุงเทพธนบุรี 2-1 ทว่านาทีที่ 84 ม.กรุงเทพธนบุรีมาได้ประตูตีเสมอเป็น 2-2 จากจังหวะเปิดบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษ ก่อนที่บอลจะกระดอนมาหาอัธพรและปานแก้ว ผู้เล่นสำรอง ยิงไกลนอกกรอบเขตโทษด้วยซ้าย บอลพุ่งเข้าเสา2ไปอย่างสวยงาม เป็นประตูตีเสมอ 2-2 และเป็นประตูเซฟแต้มสำคัญให้กับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรียื้อเสมอมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์อย่างสนุก 2-2 อีกคู่ในกลุ่ม B ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตเจ้าถิ่น พบกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ฝั่งอาแบกส่ง 11 ตัวจริงดีกรีทีมชาติไทยอย่างชานาลงค์พรหมศรีแก้วสวมปลอกแขนกัปตันทีมลงทำเกมร่วมกับคู่พี่น้องกิติพงษ์และกิติกรเขตพาราและชินาทิพย์กายสะอาดด้านฝั่งเกษตรศาสตร์ทีมเยือนจัด 11 ตัวจริงนำโดยณัฐนนท์เพ่งผลนายทวารลงเฝ้าเสาพร้อมด้วยปัณทัศน์ภูมิวนาอภินันท์จำรัดเรืองรองและพนศกรหานรัตนะ3นักเตะจากเกษตรศาสตร์ FC นำทัพ เกมครึ่งแรกเป็นฝั่งของอาแบกที่ได้ประตูนำก่อนตั้งแต่ 13 นาทีแรกจากฟรีคิกของชินาทิพย์กายสะอาดยิงจังหวะแรกติดผู้รักษาประตูและเป็นชนรงค์พรหมศรีแก้วที่ยืนอยู่ใกล้ๆซ้ำเข้าไปจ่อๆเป็นประตูจากนั้นฝั่งของอาแบกเร่งเครื่องต่อเนื่องนาทีที่ 22 จากจังหวะผ่านบอลหักข้อของชนรงค์พรหมศรีแก้วมาให้กับทภพพลบุตรแก้วได้ยิงบอลเท้าซ้ายบอลพุ่งแรงผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปอาแบกนำเกษตรศาสตร์ 2-0 ต่อมานาทีที่ 40 อาแบกมาได้ประตูออกนำ 3-0 จากจังหวะเปิดลูกเตะมุมของธนาธรแซ่ตันเปิดลูกโด่งเข้ามาหาศีรษะของภูทะเรศจันทโสมได้โขกเต็มๆบอลพุ่งเข้าประตูไปอย่างแรง ท้ายครึ่งแรกรัตนบัณฑิตมาได้ประตูที่ 4 ในนาทีที่ 44 จากจังหวะเปิดบอลจากแดนหลังมากลางสนามและเป็นทภพพลบุตรแก้วพักบอลลงอย่างเนียนตาจัดการสับขาหลอกกองหลังและยิงด้วยเท้าขวาบอลเสียบเสาสองเข้าประตูไปอย่างสวยงามจบครึ่งเวลาแรกมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตมาแรงออกนำมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ 4-0 เริ่มครึ่งหลังเป็นเกมของรัตนบัณฑิตอยู่ฝ่ายเดียวและเป็นศิรภพวันดีที่รับบอลจากเมธีสารคำซัดด้วยซ้ายเต็มข้อรัตนบัณฑิตนำเกษตรศาสตร์ 5-0 นาทีที่ 88 รัตนบัณฑิตมาได้ประตูที่ 6 จากจังหวะที่ทภพพลบุตรแก้วผ่านบอลทะลุช่องจากกลางสนามให้กับศิรภพวันดีคนเดิมได้หลุดเดี่ยวลากบอลมาในกรอบเขตโทษก่อนจะแตะบอลหลบกองหลังยิงปั่นบอลเข้าประตูไปอย่างสวยงามและเป็นประตูที่ 2 ของเจ้าตัวในเกมนี้ก่อนที่ช่วงทดเวลานาทีที่ 90+3 รัตนบัณฑิตมาได้ประตูตอกฝาโลงจากพิรพัฒน์ผาสุกได้หลุดเดี่ยวดวลกับผู้รักษาประตูก่อนจะแตะหลบและยิงลูกเรียดด้วยเท้าซ้ายบอลเข้าประตูจบเกมมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตถล่มโหดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไป 7-0 เก็บ 3 คะแนนอย่างต่อเนื่อง มาที่คู่บ่าย 2 อีกสักคู่ครับในกลุ่ม A ที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเจ้าบ้านม.ราชมงคลกรุงเทพที่ยังฟอร์มกระท่อนกระแท่นเจอกับของแข็งตัวเต็งอย่างม.ธรรมศาสตร์ที่ยิงไปแล้วถึง 13 ประตูในรายการนี้ราชมงคลกรุงเทพยังจัดชุดเต็มนำโดยภูบดินทร์หมัดเสนกิตติโพธนอมธนกิจกิติทรัพย์กันทรลงสนามฝั่งธรรมศาสตร์ปรับ 2 ตำแหน่งจากเกมที่เฉือนม.ธนบุรี 2-1 โดยใช้ทางด้านของกสิเดชรุ่งกิจวัฒนานุกูลลงเฝ้าเสาและอาณาพัฒน์มากงามทำเกมแดนกลางร่วมกับทีกวินจันทร์ศรีกฤษณพลบุญชารีและภัคพลไหมหมาด เริ่มเกมมาธรรมศาสตร์เปิดฉากอย่างดุดันจากจังหวะต่อบอล4จังหวะในช่วง2นาทีแรกก่อนเป็นภูมิชนกแกมกล้ายิงเข้าไปแต่ถูกจับล้ำหน้าก่อน แต่อีก8นาทีต่อมาธรรมศาสตร์ออกนำ 1-0 จากจังหวะต่อบอลชิ่งและเป็นภูมิชนกแกมกล้ายิงด้วยซ้ายสวนตัวในทวารราชมงคลกรุงเทพเข้าไป หมดครึ่งแรกธรรมศาสตร์นำราชมงคลกรุงเทพอยู่ 1-0 ครึ่งหลังมารูปเกมยังเป็นฝั่งธรรมศาสตร์ที่ยังเหนือกว่าแต่แล้วในนาทีที่ 51 จากจังหวะต่อเนื่องจากเตะมุมบอลเข้าทางพงษ์นฤทธิ์อิ่มกมลกดด้วยขวาจากแถว 2 เข้าไปตุงตะข่ายธรรมศาสตร์นำราชมงคลกรุงเทพ 2-0 อีก 8 นาทีต่อมาธรรมศาสตร์เล่นเกมสวนกลับภัคพลไหมหมาดใช้ความเร็วแหวกแนวรับของราชมงคลกรุงเทพก่อนจ่ายให้กฤษณพลบุญชารีใส่สกอร์ให้กับลูกแม่โดมทิ้งห่างเป็น 3-0 นาทีที่ 70 ธรรมศาสตร์มาได้ประตูที่ 4 จากบอลของศาสตรารัฐลงเมืองให้ทางภัคพลไหมหมาดใช้ทักษะเฉพาะตัวหลอกแนวรับของราชมงคลกรุงเทพก่อนซัดเข้าไปแบบเลือดเย็นธรรมศาสตร์นำราชมงคลกรุงเทพ 4-0 เกมดูจะกลายเป็นของฝั่งธรรมศาสตร์เกือบทั้งเกมแต่ทว่าในนาทีที่ 75 เจ้าถิ่นมาได้ประตูตีไข่แตกจากลูกมงของสรวิทย์แซ่หลีจากจังหวะที่สรวิทย์วิริยะเจริญยิ่งยกบอลแบบใจเย็นให้สรวิทย์อีกคนหนึ่งมงเข้าไปแต่ว่าราชมงคลกรุงเทพดีใจยังไม่ทันหายเหนื่อยดีก็มาโดนธรรมศาสตร์ยิงทิ้งห่างเป็น 5-1 จากบอลฝั่งซ้ายกฤษณพลจ่ายตัดมาที่ภัคพลไหมหมาด tap in เข้าไปและเป็นประตูที่ 2 ของตัวเองในเกมนี้ช่วงท้ายเกมนาทีที่ 82 ธรรมศาสตร์มาได้ประตูฝั่งเจ้าถิ่นเป็น 6-1 จบเกมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ถล่มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพไป 6-1 ขณะที่คู่เย็นมี 2 คู่ให้ติดตามครับไปที่คู่แรกเกมที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพในกลุ่ม A มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตพบกับมหาวิทยาลัยธนบุรีเกมนี้โค้ชโป้งกฤษสิงห์ปรีชาของม.เกษมบัณฑิตจัดชุดเต็มลงสนามนำโดยกัปตันทีมดีกรีไทยลีก 3 อย่างสนธยาโทธรรมนำทีมด้านม.ธนบุรีของปรมินทร์ชัยเฉลิมยังคงผู้เล่นชุดเดิมจากเกมแพ้ธรรมศาสตร์เกือบหมดนำโดยศิรกรพิมพ์เบ้าธรรมกัปตันทีมจอมทัพลงสนามเกมนี้รูปเกมเป็นไปอย่างอึดอัดกันทั้งสองฝ่ายแต่นาทีที่ 35 อภิวัฒน์ชูไพรได้บอลมาก่อนใช้ความเร็วลากหนีแนวรับของม.ธนบุรีก่อนเปิดบอลให้สุภวิทย์เอี้ยงกลับมงเปลี่ยนทางเป็นประตูให้ม.เกษมบัณฑิตออกนำม.ธนบุรี 1-0 จากนั้นเป็นทั้งสองทีมที่ผลัดกันรุกผลัดกันรับโดยฝั่งม.ธนบุรีมีจังหวะเข้าทำในพื้นที่สุดท้าย 2-3 หนแต่ยังเปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้หมดครึ่งแรกม.เกษมบัณฑิตนำม.ธนบุรี 1-0 ครึ่งหลังเกมเป็นฝั่งของม.เกษมบัณฑิตที่ได้กดดันต่อเนื่องในหลายจังหวะครับแต่ยังไม่ผ่านนาทีทานอันรื่นเริงนายทวารของม.ธนบุรีขณะที่ฝั่งของม.ธนบุรีเองก็พยายามต่อบอลขึ้นไปกดดันแดนหน้าให้ได้แต่ยังไม่ผ่านแนวรับของม.เกษมบัณฑิตจบเกมมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตเฉือนชนะมหาวิทยาลัยธนบุรี 1-0 ขณะที่คู่สุดท้ายณสนามกีฬามหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตเกมในกลุ่ม B มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพจ่าฝูงพบกับมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์รองจ่าฝูง เกมนี้ทั้งสองทีมขน 11 ตัวจริงฟอร์มเด่นลงสนามครบครัน เริ่มจากมอนอตกรุงเทพของโค้ชแบงค์ดำรงศักดิ์บุญม่วง ส่งทางด้านของวิรพงษ์อ้นเพียร นพวิทย์ต่อมยิ้ม วัฒนชัย นันทวิเชียนฤทธิ์ 3แข้งดีกรีไทยลีก 3 ลงสนามมาดวลกับทางวรพัฒน์เชียนรำ ปภาวิน ชาภูวงศ์และธีรพัฒน์วาทโยธา 3แข้งฟอร์มเด่นของมราชพฤกษ์อีกหนึ่งม้ามืดของรายการนี้ คู่นี้เปิดมาเพียง 4 นาทีเป็นมอนอตกรุงเทพได้ประตูออกนำจากบอลทางกราบขวาของชินวัฒน์ประสุขไหลให้วีรพงษ์อ้นเพียรแปนิ่มๆแบบหมดจด จากนั้นเกมของทั้งสองทีมพยายามเปิดแลกใส่กันอย่างสนุก โดยเฉพาะฝั่งของมราชพฤกษ์ที่พยายามหาช่องเข้าไปทำประตูต่อเนื่อง แต่ยังเปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้ เช่นเดียวกับฝั่งของมอนอตกรุงเทพที่พยายามต่อบอลทำเกมบุกต่อเนื่อง แต่ยังจบไม่ลง หมดครึ่งแรกมอนอตกรุงเทพนำมราชพฤกษ์ 1-0 ครึ่งหลังรูปเกมทั้งสองทีมยังคงเป็นไปอย่างเข้มข้นสูสี กระทั่งนาทีที่ 71 มอนอตกรุงเทพยิงทิ้งห่าง 2-0 จากลูกเตะมุมของธนาพัฒน์พิมลเปิดให้ถึงหัวของอภิรักษ์ชินเกตโฉบมาโหม่งลูกนี้เข้าไป ท้ายเกมนาทีที่ 89 มอนอตกรุงเทพมาทิ้งห่างเป็น 3-0 จากบอลกราบซ้ายของปีวัฒน์วุฒโส เปิดถึงหัวของอภิรักษ์ชินเกตโฉบมาโหม่งลูกนี้หมดจด และเป็นลูกที่ 2 ของอภิรักษ์ในเกมนี้ เกมทำท่าจะจบด้วยสกอร์นี้ครับ แต่มอนอตกรุงเทพยังไม่แผ่ว จนมาได้ประตูปิดกล่องในนาทีที่ 90+4 จากบอลทุ่มของวีรพงษ์อ้นเพียร แล้วเป็นนพวิทย์ต่อมยิ้มวอลเล่ด้วยขวาเสยใต้คานแบบสุดสวย ส่งให้มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพถล่มมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์แบบช็อกคนดู 4-0 ขณะที่ผลคู่อื่นครับม.คริสเตียนแพ้ม.ธุรกิจบัณฑิต 1-3 ราชภัฏนครปฐมแพ้ม.ศิลปากร 0-1 ราชมงคลธัญบุรี แพ้ม.การกีฬาแห่งชาติ 2-3 ราชภัฏธนบุรีเสมอพระจอมเกล้าพระนครเหนือ 1-1 มสวเสมอกับม.ปทุมธานี 0-0 และราชภัฏจันทร์เกษมแพ้ให้กับม.มหิดลไป 1-2 ครับ